ครับสวัสดีพี่น้องปองไปเบอร์สกูสุขคนได้พี่น้องเด้อมาพบกันเดี่ยวกับสองท่านวราผ้าแด็ดพี่น้องผ้าแด็ดผ้าเที่ยวประเทศแถวรเพื้นเก่งเก่งพี่น้องมื้อนี้มีอาหารเสาวมาฝากได้พี่น้องเด้อกินข้าวเสารน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิตามตาปีเนาะพี่น้องเนาะตาปีแล้วก็ปิ้งปลาซื้อมาจากตลาดปลาหน้านี่แหละพี่น้องปลาลูกต่นลูกดีพี่น้องช่วนเรียนสิบเอ็ดสิบสองเนาะมีของเก็บแต่มีสิมีหมากทั่วแน่เนาะหมากทั่วปี ตัวปีล้วกับภาคขอมอังโปลน้องพี่น้องน้องขาไปได้คือกะติบเขาห่อนหอนเห็นบอกกาตีบเขาหอนห่อนน้องอยู่กับลูกชายแล้วลูกกับเมียเนี่ยลูกชายอยู่ข้างนอกหมดเนี่กินผู้เดียวหมดเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์เลยพี่น้องเขาให้กินผู้เดียวส่วนเนี่ยน้องใช้กิฟต์ก่อนมันแล้วพี่น้องมากินน้ำกันเด้อให้กินกับปีกับน้องถ่งแหละน้องขาเดี่ยวห่อนห่อนน้องตามปีตามปีเนี่ยสาพี่น้องว่าจะตำหบอกทัวร์ยู่ มาพี่น้องมากินน้ากันเลือกอยู่สายน้ำได้แต่พี่น้องตามปีแบบจำเปวยชนิดเนี่ยยิ่งปลาปลากระป๋าลูกตอดุ่งดีน้องพี่น้อง,งน้อยใหญ่เหมือนกันตัวตช้อนเกี่ยวข้าวนี่ปลาลูกตอดุ่งดี แจ็บนาะพี่น้องน้อนข้าวสาน้ำกัดพี่น้องบ้านฝนตกเเมื่อเมื่อขึนเนกรตกม้น่จ่าให้้แดดจะเจักหน่อยวปาจะขังเฮือนขังอยู่ แบาไนน้ำมันจืดสปาหน่ยนะอย่างงูเลยส่วนนี้กินตาสม้วพี่น้อง เอ้พี่ขอมาว่าปิ้งเอาปิ้งปลาในฟิติปปินส์่าทำปิ้งปลาทั้งสี่มาั่ำผอก็อุกใจได้เมียว่าสิปิ้งปลาทั้งสี่เนาะอ๋อปิ้งปลาว่าใส่ขีปถ้าปิ้งปลาทั้งสี่กินมาเป็นเล้วสิน้องไม่เหม็นปิ้งปลาว่าใส่ครีปในมั่นจัดไป ไม่ดูไข่ไม่ดีนำ้หำหนักนกใทางนอกน่อตักกระชายกิมเน้เหยื่อครับที่สองน้ำมืงสาส์น้อกันเด้อก้ามูนแหละปิงปลาปิงปลาตำาตำปีตำตำทั่ว ตามมกทั <ừ. S 2> ่วปีใช่ปีจับขอการดำเขาเนี้ยอนนี้รถขบวนพี่นรถบวนนี่เนาะรถขบวนชิ้นเขาข้ามบางไปไหน เนื่อวางมาสดำเป็ดเป็ดกินพักทุกวันกุกว้างก็ปัญญานี่งชกกินพักจรงแต่จะเท่ยสาวก็กินแต่ผักประสกดา์ปลาปากนี่นีมันมีแต่ปลาสอยพี่น้อง เนี่ยหัวกระใจดีดีแตมงมระเขาไอ้พวสแต่ละเมื่อซ้ำผู้บาคนหนึง่งจวงเนี่ย <c oughs> ถ่ายรูปกิฟต์เห็นไหมเหลือพวสก,กินจะได้กินตีตัวเมี่ยขคอยจะเมือออ่อช้เขากลอกน้ำโยนนั่งพ,พระท่านผอมตอนนี้นั่งมา Tu top bem. không mình làm chỉ bà cái này มอันี้บบควนนี่เป็นแค่ได้แ่หมกตัวหมกตัวมันเสิรก็เป็นสองันนี่เป็นตัวเสวิรม,มันหาได้สีเผา,ลาปลายเปิงชื้อปลาคอปลาคอหน้านลงตอน้องดีมันเผาให้เบิงพี่น้องเผากินแบบเต็มพรกเกลือแล้วจิ้มิพูดะมน ทำปีกกะเขากันได้พี่น้องเนะี่จำบอกทัวร์ค่าใส่ปีบอกทัวร์ปีใส่ปีแซ่บเสียป่าป่าจนะนเกินค่าใช้ปแตะนะอันปลาแตกจะเป็นมันนะพี่น้องมันสิมันเด็ด มันแค่จะเปนปลาแปดปลาแดดมันจะมันปลาเป๊ะๆด้ไหนาะปลาแดบชวนนี่ดมกินอาหารเนี่ยน้องกินอาหารเนี่ย กิฟสันกตลกให้ฮานี่หน้องเนาะฝากเอฟกดไลค์กดแชร์นเด้อกดติดตามในผน้องเยทั้งสองยูทูบเนี่ยสองยูทูบกัท่านบ้าผาแด็บาเทียวร้องเห้อเนาะวกดติดตามเห้นให้เปิดกดไลค์กดแชร์ในน้องเลยเอฟซีทุกคน านี่ฟัน,ตนโต้ฟุนเมืองตกไปแซ่บหมดเนอนเกีย,ย,นนกยร์อ,รมมอย่างเดียวนอนเกียร์จะโทรศัพท์ไปแต่มไม่กางน้อยเดียวจะต้องไปแต่มมั้ง Tuyến mà thai kịp จับง um er. pues ี้ยนะม่เี้ยพ่น้องมาเมกันเนอะเมกันนะมึนไปแบบผื่นขึไปเนอะหเห็นใจพี่น้องชาตลระทำเนาะมือให้พนตกกันเชื่อื่ัดพูดสิไปเือเคื่องเือข้อนีนกัไปรหลัดพยังอยู่ตาดกมมีคนเสื่อพี่น้องือเครื่องมาหลักกระุก ชมชูกำฟังใจตัวนั้นอะไรเนาะแต่ละคนทางเกิดมาเนาะเกิดมาในศาสตร์นี้ยฮะต้องเดินด้นสู่ไปเนาะกัดสั้นสู่เนาะถ้าทุกวิธีทางเพื่อเอาตัวรอดถ้าคนจนประสาทผื่อฐานถัาตำมมันคือปูนพื้นไม่เงินเนาะประกาศชนชุดพื้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่จะจบกิฟเพียงเท่านีนา้แล้วพี่น้องเลยฝากกดไล็์กดแชร์ให้แน่พี่น้องขอบคุกขอบใจอีฟทีทั้งหลายฝากช่องยูทูบตั้มเนอร์ทั้งน้าผ้าแดงพี่น้องกดกระดิ่งให้เขาแน่เนาะขอบคุกขอบใจได้หลายติดติดตามได้พี่น้องเลยขอบคุกขอบใจได้หลายมานาจะไม่กิฟต์เด็มที่ฝากบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย,บาย